กียร์นะครับ ก็มาดูสีของน้ำมันนะครับ อันนี้น้ำมันเก่า อันนี้เราเปิดลูปนะฮะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งน้ำมันจะวนเต็มระบบแล้วเราจะเห็นสีความดำมันออกมา แต่นี่สังเกตเห็นชัดเจนแล้วว่า ฝั่งที่เราให้น้ำมันเก่าหมุนผ่านนะครับ มีความสกปรกมาก แล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับ เดี๋ยววัดระดับน้ำมันเกียร์ก่อน flushing นะครับ นี่เป็นระดับน้ำมันเกียร์นะครับ วัดตอนติดเครื่องรอบเบานะครับ น้ำมันจะอยู่ในระดับโคอยู่นะฮะ อยู่ในระดับใช้ได้นะครับ เกียร์มีอาการตอดนิดๆนะครับ นี่นะครับสาเหตุที่เราต้อง ติดเครื่องแล้วก็ให้เกียร์มันร้อนนะครับ เมื่อเกียร์มันร้อนเสร็จน้ำมันเกียร์เนี่ยมันจะมีความหนืดต่ำนะครับ แล้วความร้อนกับความหนืดต่ำมันจะไปชะล้างโคลนในระบบออกมา ตอนแรกสังเกตว่าน้ำมันเกียร์ฝั่งเนี้ยจะยังมองเห็นสีแดงอยู่นะครับ แล้วก็หลอดไฟเห็นชัดเจนตอนนี้หลอดเริ่มทึบแล้วน้ำมันเกียร์เริ่มเป็นสีดำขึ้นมานะครับ ก็ โคลนในระบบเนี่ยมันเริ่มถูกชะล้างออกมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้ flushing oil เนี่ยเข้าไปชะล้างเพื่อให้ระบบเนี่ยมันดันตะกอนออกมาจนใส เพราะว่าถ้าเรา flushing น้ำมันเกียร์เต็มระบบเข้าไป ในขณะที่ข้างในยังมีตะกอนตกค้างอยู่นะครับ มันก็จะติดกับชุดโลหะข้างในอยู่ ต้องใช้ปริมาณค่อนข้างจะพอสมควรนะฮะเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดให้มันได้100%นะครับ เพราะฉะนั้นการ flushing น้ำมันเกียร์อย่างเดียวนะครับ มันจะไม่ช่วยทำให้สะอาด 100%อาจจะสักประมาณ 90%นะครับ แต่การใช้ flushing oil หรือน้ำมันชะล้างนะครับ เข้าไปล้างในระบบ อันนี้จะทำให้สะอาดได้ 100%เดี๋ยวมาติดตามก่อนและหลังนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนและหลังให้บริการไว้ โอเค ข้างในเนี่ยนะครับ เป็นตัวกรองตะแกรงนะครับกรองลวด จะสังเกตเห็นนะครับ เนี่ยตะกอนเต็มเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเศษๆแล้วเนี่ย มันเกิดโคลนจับที่กรอง นะฮะ ถ้าเราไม่ flushing พวกนี้มันก็คาอยู่ในระบบนอกจากกรองที่เราเห็นจะอยู่ในระบบ valve body นะครับ หรือว่าสมองเกียร์ของเรา แล้วก็ในลูกท้องนะครับ เกียร์มันก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ตัวเนี้ย อ่างมันโดนกระแทกมาจนบุบนะฮะ แล้วก็มากระแทกกรองเป็นรอยบุบอีกทีหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนนี้แม่เหล็กก้นอ่างดูสภาพ 400,000 กว่ากิโลดูสภาพแม่เหล็ก เห็นไหมฮะ เป็นโคลนแม่เหล็กจับหนา โคลนเหล็กจับหนา พวกนี้คือเศษฟันเฟืองเราที่สึกออกมานะฮะเนี่ยดูตัวนี้หนา เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราทำการล้างให้ใหม่หมดนะครับ โอเคครับ ไป น้ำมันเกียร์ที่ออกมานะครับ มีความสะอาดมากเลยนะครับ ตอนนี้น้ำมันที่เข้าไปนะครับ จะเป็นน้ำมันใหม่นะครับ ฝั่งขวามือนะครับ ขั้นตอนการแลกเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับ ตอนนี้น้ำมันใหม่มีความบริสุทธิ์นะครับ เข้าไปในระบบเกียร์ ถ่ายทำกลางคืนนิดนึงนะครับ มันมืดแล้ว น้ำมันเก่าที่ออกจากระบบเกียร์นะครับมีความสะอาดสูงแล้วนะครับตอนนี้ ดูนะฮะ ตอนนี้เราติดเครื่องแล้วก็เอาน้ำมันใหม่ไปผ่าน ระบบเกียร์ทุกเกียร์นะครับ กำลังเข้าเกียร์ไปด้วยนะครับเพื่อให้ชุดสมองเกียร์มีน้ำมันใหม่เข้าไปเต็มระบบแล้วก็ดันสิ่งสกปรกออกมากับน้ำมันเก่านะครับ กระบวนการเติมน้ำมันเกียร์รอบสุดท้ายนะครับ สังเกตสีของเกียร์ดีๆนะครับนี่คือของเหลวที่อยู่ในระบบเกียร์เรามีความสะอาด 100% เลยนะครับรอบนี้ นะครับ เห็นไหมครับมองมุมไหนก็ใสนะครับ น้ำมันแดงใสเลย เต็มระบบแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเดินมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็น น้ำมันเกียร์ที่เต็มระบบแล้วนะครับสีก็จะประมาณนี้ใสแจ๋วเลยนะครับเป็นแดงใสออกสว่างเลย ทีนี้เราจะมาวัดระดับน้ำมันเกียร์นะครับ ก็ตอนนี้ยังต่ออะแดปเตอร์อยู่นะครับก็จะเผื่อให้มันเกินนิดนึงเพราะว่าเวลาเดี๋ยวเราถอดสายออกนะครับน้ำมันมันจะลดลงไปแล้วก็มาวัดอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้เราวัดไปทีนึงแล้วระดับเนี่ยจะอยู่ที่ hot นะครับ ซึ่งตอนนี้เครื่องมันไม่ได้ร้อนมากนะครับก็ระดับจะเกินไปหน่อยนึงนะครับ นะฮะ อยู่บนสุดของ hot นะฮะเดี๋ยวเราจะเดินออกนิดนึงแล้วก็วัดระดับตอนถอดอะแดปเตอร์อีกทีนึงก็เป็นการเสร็จกระบวนการ โอเคครับ ตอนนี้เราถอดอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะครับเราก็จะมาวัดระดับน้ำมันเกียร์นะครับ มาตรงนี้ครับ เลื่อนนิดนึง ระดับน้ำมันเกียร์อยู่ max นะฮะ เห็นไหมครับตรงนี้คือระดับของมันนะฮะขีดบนของ hot นะครับ อีกนิดนึงจะถึงระดับ hot เลยนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับตัวนี้ จะมีบอกสาระสำคัญเกี่ยวกับมาตรฐานน้ำมันเกียร์นะครับ เป็น Type TIV นะครับ เนี่ยนะครับมาตรฐานของเขานะฮะถ้าเป็น gen ใหม่กว่านี้จะเป็น WS แล้วถัดไปก็จะเป็น CVT แล้วนะครับต้องดูการแอปพูฟของน้ำมันเกียร์ที่เรามาใส่ทดแทนดีๆนะฮะว่ามีแอปพูฟมาตรฐานของเขาหรือเปล่าโอเคเรียบร้อยนะฮะขั้นตอนการ flushing เกียร์